สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยกับครัวอิ่มอร่อย Channel นะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อย Channel จะชวนเพื่อนๆพาเพื่อนมาทำเชื่อมกล้วยน้ำว้ากินกันนะคะ วัตถุดิบก็หาง่ายๆภายในสวนครัวบ้านเรานะคะ วิธีทำก็แสนจะง่ายๆนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ สิ่งแรกคือเราเตรียมน้ำปูนใสไว้แช่กล้วยที่เราปอกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะลงแช่น้ำปูนใสนะคะ เราแช่น้ำปูนใสเราเชื่อมกล้วยออกมากล้วยของเราจะไม่เละนะคะ กล้วยเราจะออกมาสวยนะคะ เราเตรียมน้ำปูนใสไว้รอเลยมากน้อยแล้วแต่กล้วยที่เราจะทำนะคะ วันนี้เราใช้กล้วยน้ำว้าห่าม1หวีนะคะ เอาแบบห่ามนะคะ เชื่อมออกมาจะได้ไม่นิ่มเกินไปยังไม่แข็งเกินไปนะคะ ห่ามๆจะเชื่อมออกมาอร่อยนะคะ เรามาปอกเปลือกกันนะคะ เราตัดหัวตัดท้ายนะคะ เสร็จแล้วเราดึงเส้นข้างๆออกให้หมดนะคะ เราจะตัดเป็น3ส่วน3ชิ้นนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆกล้วยไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะคะ หรือว่าเพื่อนๆต้องการผ่าครึ่งก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาลงแช่น้ำปูนใสที่เราเตรียมรอไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแช่น้ำปูนใสทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะตอนนี้กล้วยของเราก็ครบเวลาแช่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะไปล้างน้ำปูนใสออกสัก1ครั้งนะคะ พอเราล้างกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยรอให้สะเด็ดน้ำออกให้หมดนะคะ วันนี้เราจะเชื่อมด้วยเตาถ่านนะคะ เพราะเราจะใช้เวลาเชื่อมนานประมาณ2ชั่วโมงนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ เกลือป่นค่ะ แล้วเราคนให้เกลือกับน้ำตาลทรายละลายให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็กล้วยที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะใช้ได้นะคะ จะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงค่ะ จะเคี่ยวต่อไปอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้น้ำตาลลดลงงวดลงอีกนิดหน่อยนะคะ นี่เราจะใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ น้ำมะนาวใส่ลงไปเพื่อกันน้ำตาลตกผลึกเป็นเกล็ดเป็นก้อนนะคะ เราใส่น้ำมะนาวลงไป1ลูกนะคะ น้ำตาลก็เหนียวหนืดได้ที่กล้วยเราก็หนืดได้ที่นะคะ คราวนี้เราก็จะปิดไฟยกลงเลยนะคะ เราใช้ได้แล้วนะคะ กล้วยน้ำว้าเชื่อมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อน อร่อยมากๆเลยนะคะ นุ่มนิ่มหอมในตัวของกล้วยน้ำว้าหอมกลิ่นกล้วยธรรมชาติของกล้วยเลยนะคะ ลองไปทำกินกันดูนะคะ เป็นอาหารว่างที่ทำง่ายๆและแสนอร่อยมีประโยชน์ ดีต่อสุขภาพเรานะคะ ถ้าอร่อยยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเราด้วยนะคะ และถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เราเจอคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ